ติดตามการปล่อยแถวพลังอาสาเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่ภาคใต้กันต่อครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปล่อยแถวกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 36 นาย ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับณกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ 1 นายกองเอกสุวรรณ เข็มธนเพชรรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวรถและกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.เพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวน 36 นาย โดยมีนายประภาสชมปากกี้เลี่ยงขออภัยนะครับนายประภาสชมปากกี้เลี่ยงผู้ช่วยป้องกันจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผู้ควบคุมในการนำสมาชิกอส.ของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 36 นายไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำหรับภารกิจหลักของชุดกำลังพลครั้งนี้คือการฟื้นฟูหลังน้ำลดทั้งการทำความสะอาดบ้านเรือนสถานที่สาธารณะถนนหนทางการขนย้ายสิ่งของและการจัดการขยะตกค้างเพื่อให้ประชาชนชาวหาดใหญ่กลับมาใช้ชีวิตได้โดยเร็ว
ในการนี้ครับรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการ กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบปัจจัยรวมทั้งสิ่งของจำเป็นเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพร้อมทั้งให้โอวาทแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 36 นายให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและกำชับให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่โดยถือว่าทุกคนเป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ในการช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่และขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพก่อนปล่อยขบวนรถเพื่อออกเดินทางสู่พื้นที่ประสบภัยภาคใต้ครับ